เจ้า วันนี้เฮาจะปามาผ่อขนมเส้นเจ้า กิ๋นขนมเส้นเจ้า ขนมเส้นถุงละเจ้า 5 บาทเจ้า ง่ายๆ เลยเจ้า ก็มีขนมเส้นนะเจ้า ผัดขนมเส้นใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำเจ้า แล้วก็มีถั่วงอกเจ้า แล้วก็เกลือ ชูรสแหมหน้อยเจ้า แบบเมืองๆ บ้านๆ เลยเนาะเจ้า ส่วนมากจะมีขายแถวกาดป่าเจ๊าเจ้า 5 บาทเจ้า ก็อิ่มได้เนาะเจ้า เฮาจะลองแจ๊ะจิมผ่อตังในเนาะเจ้า เป๋นถุงตี้อี้นะเจ้า ใผจะกบจากก้นถุงก็ได้นะเจ้า หรือว่าจะเปิดปากถุงแบบนี้เจ้า เฮาจะหื้อผ่อตังในผ่อนะเจ้า แล้วก็บีบเอาแบบนี้เจ้า บีบก้นขึ้นมาเจ้า นี่เจ้า หน้าต๋าประมาณนี้เลยเจ้า หน้าต๋าน่ากิ๋นเนาะเจ้า รสชาติก็ธรรมดาธรรมดาเจ้า แต่ก็ลำนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อเฮาตวยเนาะเจ้า คลิปนี้และคลิปต่อไปตวยเนาะเจ้า บางคนก็จะใส่ผักป้อมไปแหมหน้อยเจ้า ลำนะเจ้า ฝากกดตวยนะเจ้า ฝากดูคลิปตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า